สำหรับใครที่ต้องการซื้อโปรนะครับ ก็ร้านนี้เลยนะครับ Kitty Store นะครับ ก็มีขาย Rockstar เกี่ยวกับ FiveM แล้วก็ปลดแบนนะครับ แล้วก็มีโปรมี boost FPS แล้วก็มีของหลุด แล้วก็มี ReShade นะครับผม หมวดหมู่ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีของใหม่มาด้วยนะครับ Project F ก็คือเป็นแบบเช่านะครับ 6 ชั่วโมง 59 บาทครับสำหรับใครที่ต้องการทดลองใช้นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโปรใน What City นะครับผม ตอนนี้ผมได้เตรียมอาวุธอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมลองหาหนึ่งหนึ่งให้ดูนะครับ อันนี้ตัวที่ผมจะรีวิวก็คือ Project F นะครับผม เดี๋ยวผมลองหาคนหนึ่งหนึ่งมีดสักคน อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะกด run โปรแกรมก่อนนะ
แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้วคิด
แล้วก็รอสักพักนะครับ
จะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ
พอได้แล้วก็ปรับปุ่มเลยครับ อันนี้ผมปรับเป็นปุ่ม Caps Lock นะ เดี๋ยวผมจะหาสักคนมานะครับผม มาเล่นหนึ่งหนึ่งแล้วผมจะทดลองให้ดู
เมียคนนี้ที่ทำให้ฉันไม่เข้าใจ Baby อยากจะมีเธอมาอยู่ในชีวิตจะนานเท่าไรฉันก็รอ Baby girl you should know I make you a love song Girl you should know this โชคดีที่ฉันได้เจอให้เปลี่ยนใจคงไม่ได้เลย ไม่ได้เลยเธอ เปลี่ยนใจไปรักคนไหนฉันไม่ยอม
หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ แต่แล้วฝันก็เป็นจริง เมื่อเข้าไปใกล้เธอใจของฉันสั่นไม่ไหวถ้าเธอนั้นโสดอยู่ อยากให้เธอรู้ อยากพูดให้เธอได้ฟังได้รู้ว่า หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเขินทุกทีที่เจอหน้าเธอ ห ใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม หยุดรักเธอไม่ได้แล้ว แพ้ความน่ารักของเธอไปอีกแล้วเคยทุกทีที่เจอหน้าเธอ หายใจหมดแล้ว ตกหลุมรักเธอไม่รู้ตัว หยุดรักเธอไม่ทันแล้ว คิดถึงเธอทุกวันจนแทบจะบ้าแล้ว ไม่รู้ว่าเพราะอะไรถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่เข้าใจ โปรดมารักฉันที่จะได้ไหม ให้ฉันเป็นแฟนเธอ